สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกัน ยังไม่รู้กันใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆแล้วค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะฟังกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มฟังกันเลย
ทะเลสีครามงดงามสดใส เหล่าพืชพันธุ์ไม้สีเขียวขจี ท้องฟ้ามีรุ้งโคมอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาม ทะเลสีครามงดงามสดใส เหล่าพืชพันธุ์ไม้สีเขียวขจี ท้องฟ้ามีรุ้งโคมอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาม
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ในเพลงพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างเอ่ย เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมของเราใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกันค่ะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ
เด็กๆคิดว่าเราสามารถอนุรักษ์หรือดูแลสิ่งแวดล้อมได้อย่างไรบ้างคะ
วิธีการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม วิธีแรกคือลดการใช้ไฟฟ้า เช่นในตอนกลางวันเราอาจเปิดหน้าต่างเพื่อรับแสงอาทิตย์เข้ามาส่องสว่างในตัวบ้าน อีกทั้งมีลมพัดผ่าน ทำให้เราไม่จำเป็นต้องเปิดพัดลมหรือว่าใช้แอร์เลยค่ะ วิธีที่สอง เลือกหลอดไฟประหยัดพลังงานไฟฟ้า เช่น หลอดไฟ แอล อี ดี ที่มีจุดเด่นคือประหยัดพลังงาน สามารถช่วยเราประหยัดค่าไฟฟ้าได้นะคะ แล้วอย่าลืมปิดไฟทุกครั้งเมื่อไม่ใช้งานด้วยค่ะ วิธีที่สาม การใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก ซึ่งถุงผ้าผลิตจากใยธรรมชาติ เป็นวัสดุที่สามารถย่อยสลายได้ ไม่ตกค้าง ไม่เกิดมลพิษ และยังสามารถนำมาใช้ซ้ำได้บ่อยครั้ง สะดวกในการพกพาด้วยค่ะ วิธีต่อไปคือการนำถุงพลาสติกกลับมาใช้ซ้ำ ถุงพลาสติกที่เราได้มาจากการซื้อของ นำถุงนั้นกลับมาใช้ซ้ำ หรือทำเป็นถุงขยะ วิธีที่ห้า ใช้ผ้าแทนกระดาษทิชชู่ เป็นการลดใช้ต้นไม้มาทำกระดาษทิชชู่ ผ้าเปียกนำมาเช็ดคราบสกปรกบางอย่างแทนได้ เช่น คราบอาหารบนโต๊ะ น้ำหกที่พื้น วิธีต่อไปคือการเดินทางด้วยจักรยาน คนที่บ้านอยู่ใกล้ที่ทำงานหรือที่โรงเรียน อาจเลือกการปั่นจักรยาน เป็นการประหยัดพลังงานและนอกจากจะช่วยประหยัดค่ารถด้วยแล้ว ยังเป็นการออกกำลังกายไปในตัวอีกด้วย วิธีต่อไปนะคะ หมั่นดูแลรักษารถยนต์ การดูแลรักษารถยนต์อย่างสม่ำเสมอ เป็นการช่วยรักษาเครื่องยนต์ และลดมลพิษได้ดีเลยค่ะ ต่อไปคือการสร้างพื้นที่สีเขียวในบ้าน ต้นไม้จะทำให้บ้านร่มเย็นมากขึ้น ร่มเงาของต้นไม้สามารถช่วยประหยัดพลังงานของเครื่องปรับอากาศภายในบ้าน เด็กๆต้องช่วยกันปลูกต้นไม้ หรือดอกไม้นะคะ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมข้อต่อไปคือไม่เผาเศษใบไม้ เพราะจะทำให้เกิดก๊าซพิษและเป็นฝุ่นด้วย เพราะฉะนั้นเศษใบไม้ที่กวาดแล้วให้ใช้ทำปุ๋ยหมัก หรือนำไปกองไว้ที่บริเวณโคนต้นไม้ จะได้กลายเป็นปุ๋ยต่อไปค่ะ และอีกหนึ่งวิธีการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่คุณครูนำมาฝากในวันนี้ คือการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง เพื่อไม่ให้เกิดการปนเปื้อน ทำให้ได้วัสดุเหลือใช้ที่มีคุณภาพสูง สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ รวมทั้งปริมาณขยะมูลฝอยที่จะต้องนำไปกำจัดก็จะน้อยลงด้วยค่ะ
ใบงานที่เด็กๆต้องทำในวันนี้นะคะ ใบงานแรกให้เด็กๆเขียนตามเส้นประและระบายสีภาพนี้ให้สวยงามเลยนะคะ ส่วนใบงานที่สองจะอยู่ในสมุดแบบฝึกหัดค่ะ ให้เด็กๆนะคะพูดคุยเกี่ยวกับภาพ นับจำนวนแล้วระบายสีภาพที่มีจำนวนมากกว่าค่ะ
วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกันไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกันนะคะ เพราะโลกสำคัญต่อเรา เราก็สำคัญต่อโลกเหมือนกันค่ะ และเด็กๆอย่าลืมทำใบงานกันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้ม พบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะ โบกมือ bye bye สวัสดีค่ะ